แอสตันวิลล่าไหวไหมแอสตันวิลล่าไหวไหมแอสตันวิลล่าไหวไหมคำถามนี้ถามกันเข้ามาเยอะเสียเหลือเกินครับสำหรับคลิปนี้นัดมีคำตอบให้กับพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่โลกของฟุตบอลกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเจอเจอกับนัดหน้าช่องแบบนี้กับโปรแกรมฟุตบอลใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเจอเจอกับนัดแบบนี้ครับแน่นอนสามคู่ตั้งใจวิเคราะห์และก็หยิบยกมาฝากพี่ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางสำหรับค่ำคืนวันนี้ใครที่ชอบในส่วนของคู่ไหนทีมไหนขึ้นเครื่องตามนัดมาได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้มข้นเสียเหลือเกินและน่าเสียดายที่หน้าช่องหยิบยกได้เพียงสามคู่เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้มากกว่านี้ตามเข้ามาเจอเจอกับนัดและทีมงานครับที่พร้อมจะจัดวางแนวทางฟุตบอลดีๆไว้ให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์มาได้เลยครับแล้วฝากกดติดตามช่องใหม่ไว้ด้วยสำหรับช่องนี้ส่วนใครอยากเข้าครอบครัวครับในคอมเมนต์และใต้รูปโปรไฟล์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้สามคู่จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเงื่อนไขก็ถูกมองว่าแอสตันวิลล่าเหนือกว่าอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้แอสตันวิลล่าบุกมาครับบังคับชนะเก็บสามคะแนนเท่านั้นถึงจะได้เฮมองจากเงื่อนไขครับนัดเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดภายในความพร้อมขุมกำลังบวกกับกระแสภายในวันนี้แนะนำครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ยห้าเกมแพ้ไปสองแล้วก็เสมอไปสามเกมสวนทางกับแอสตันวิลล่าครับที่ถือว่าผลงานดูดีเลยเกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะเปิดเกมแรกมาด้วยการแพ้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสองแต่อีกสี่เกมเนี่ยถือว่าในลีกดุดันเสียเหลือเกินเก็บชัยชนะทั้งสี่เกมรวดวันนี้ในเรื่องของฟอร์มแอสตันวิลล่าดูดีกว่าครับบวกกับระบบทีมขุมกำลังแอสตันวิลล่าก็ดูดีกว่าและในเรื่องของกระแสภายในวันนี้แอสตันวิลล่าเองก็น่าจับต้องมากๆครับบวกกับแรงจูงใจอีกที่วันนี้หากแอสตันวิลล่าชนะและเก็บสามคะแนนได้คะแนนจะเท่ากับอันดับหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลสิบห้าคะแนนเพราะฉะนั้นมากับแรงจูงใจแบบนี้ระบบทีมขุมกำลังบวกกับฟอร์มที่ดีกว่าไม่น่าใช่งานยากครับวันนี้เก้าสิบนาทีจะเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าที่เก็บสามคะแนนไปได้อย่างแน่นอนครับคู่ที่สองครับไปลุยกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีกันบ้างครับเจ้าถิ่นอย่างโฮสตีนคลีนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตครับสำหรับคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมเริ่มไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าครับบุกมาวันนี้บังคับชนะสามคะแนนถึงจะได้เฮครับมองจากเงื่อนไขที่เปิดมาเข้าไปดูในเรื่องของขุมกำลังความพร้อมและกระแสภายในวันนี้นัดแนะนำครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างโฮสตินคลีนเนี่ยในบุนเดสลีกาสี่เกมทำได้ดีที่สุดแค่เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตเกมแรกเปิดหัวมาเนี่ยอาจจะไม่ดีด้วยการพ่ายกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อศูนย์แต่อีกสามเกมที่เหลือครับ เก็บชัยชนะได้รัวๆครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มแน่นอนครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าและเจาะลึกเข้าไปดูเลยครับในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังก็ชัดเจนครับว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ดูดีกว่าเช่นเดียวกันโมเมนตัมและกระแสวันนี้แน่นอนครับนัดมองดูแล้วไม่ใช่งานยากของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้บุกมาเก็บสามคะแนนจากทางด้านเจ้าถิ่นอย่างโฮลสตีนคลีนได้อย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดหยิบยกมาฝากเนี่ยมองไปที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างซาบุครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์คู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมเริ่มทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับโจทย์วันนี้ถ้าบุกมาทำได้แค่เสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากบุกมาเก็บสามคะแนนได้เลยได้เฮกันแบบเต็มๆครับมองจากรายละเอียดมองจากเงื่อนไขในเรื่องของความพร้อมขุมกำลังและโมเมนตัมภายในเนี่ยสำหรับคู่นี้แนะนำเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างมาร์เซย์ได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างซาบุกห้าเกมในลีกเอิงฝรั่งเศสเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับวันนี้อาจจะกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาร์เซย์ชั่วโมงนี้แน่นอนครับเป็นงานที่หนักของสตาร์บุกแน่นอนมาร์เซย์ผลงานร้อนแรงมากครับห้าเกมในลีกเอิงฝรั่งเศสแย่ที่สุดแค่เสมอหนึ่งเกมกับทางด้านของแลงไปแต่อีกสี่เกมที่เหลือเก็บชัยชนะได้รัวครับกระแสภายในโมเมนตัมวันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดแต่มองดูแล้วครับด้วยเรื่องของฟอร์มวันนี้ยากเสียเหลือเกินที่เจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกจะต้านทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้โมเมนตัมสูงมากครับที่โอลิมปิกมาร์เซย์จะบุกมาเฉือนทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างซาบุกในคืนนี้เชียร์มาร์เซย์ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและนี่คือสามคู่ที่นัดหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้ครับบทวิเคราะห์แบบเต็มรูปแบบคู่อื่นๆที่เหลือรายละเอียดแบบเต็มๆเจอกันในไลฟ์สดเดอะนัทเทพบอลครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเจอเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ